เราไปดูกันที่เรื่องของบรรยากาศนะคะ หลายจังหวัดที่ในช่วงเดือนนี้ยังหนาวๆอยู่นะคะ
ครับ
พาไปนี่เลยค่ะ ไปเที่ยวเขาศูนย์นะคะ ไปชมทะเลหมอกแสงอาทิตย์สิ้นปี แล้วที่นี่บอกเลยว่าคิวห้องพักเนี่ยจองเต็มยาวจนถึงเดือนกุมภาพันธ์กันเลยนะคะ
อืม
สภาพอากาศบนยอดภูเขาศูนย์ตำบลไม้เรียงอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าในพื้นที่ฝนหยุดตกแล้วทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากจองห้องพักบนยอดภูเขาศูนย์จนเต็มค่ะ มารอชมทะเลหมอกและแสงอาทิตย์นะคะ สัมผัสอากาศที่เย็นสบายในยามเช้า อุณหภูมิมันอยู่ที่ประมาณ 13-18 องศาเซลเซียสสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปสัมผัสกับอากาศหนาวบนยอดภูเขาศูนย์ในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะคะ แนะนำให้วางแผนเรื่องที่พักและการเดินทางล่วงหน้าด้วย เพราะว่าตอนนี้ที่พักส่วนใหญ่ถูกจองเต็มยาวๆไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีบ้างค่ะ ที่นี่นะคะมีแหล่งท่องเที่ยวทุ่งทานตะวัน
อืม
เป็นทุ่งทานตะวันแห่งใหม่แล้วเห็นวิวรอบข้างไหมคะโอบล้อมไปด้วยภูเขา
เวลาถ่ายรูปเนี่ยนะ background ข้างหลังเป็นสีเหลือง
คือฟินเลยอ่ะ
อ่า
แล้วนางเอกอย่างเราแต่งตัวสวยๆไปพี่เอก
นางเอกอย่างเรา
นางเอกอย่างเรามันต้องสวยแน่ๆนะคะอ่ะและนี่เลยนะคะ
ครับ อ่า
บอกเลยว่าทุ่งทานตะวันแห่งใหม่นี้เนี่ยเป็นฝีมือของเจ้าอาวาสวัดน้ำพุพรหมจริยาวาสค่ะ ท่านร่วมกับพระลูกวัดและชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีลงแรงช่วยกันเปลี่ยนไร่มันสำปะหลังให้เป็นทุ่งทานตะวันบนเนื้อที่กว่า 6 ไร่ค่ะ หวังให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเก็บภาพความสวยงามกันแบบฟรีๆ แถมตั้งถังน้ำดื่มแช่เย็นไว้บริการฟรีด้วยนะคะ หลายคนทราบข่าวนี้รีบมาเลยต้องมาถ่ายรูปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันแล้วนะคะ แล้วก็มากันแทบทุกวันเลย จะมากันเยอะเนี่ยตอนเช้าต้องไม่เกิน 8 โมงแดดกำลังสวย
ครับ
นะคะส่วนที่ตลาดเทิดไทยอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ประชาชนจำนวนมากพากันไปซื้ออาหาร จะนำกลับไปรับประทานกันช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ โดยเฉพาะโซนผักผลไม้ราคาก็ไม่แพงค่ะ เขาบอกว่าเฮงๆปังๆต้องกินส้มโชกุน
อ่า
ส้มโชกุนเนี่ยราคากิโลกรัมละ 50 บาท ส่วนองุ่นไซมัสคัสนะคะ ราคากิโลกรัมละ 80 บาท
ผมไม่แพงนะ
ส่วน ก็ไม่แพง
ไม่แพงนะ
ไม่แน่ใจเกี่ยวกับก่อนหน้านี้ที่มีข่าวหรือเปล่านะคะ
เออแต่ไม่แพงนะราคานี้อืม
แล้วก็นอกจากนี้ในโซนของอาหารสดหมูเนื้อไก่ แล้วก็โซนอาหารทะเลก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ หลายคนนิยมเลือกซื้อกุ้ง หอยนางรม หอยแมลงภู่หอยแครง และปลาหมึกไปทำปิ้งย่างกินกัน เพราะว่าเขานิยมกินเพราะอากาศหนาวๆกินปิ้งย่างแล้วมันไม่ร้อนดีนะคะก็เป็นบรรยากาศคึกคักมาฝากกันหลายจังหวัดเลยค่ะ
อืม ครับ